โอเคค่ะ วันนี้มา อี พี ที่สองนะคะ อี พี แรกเป็นการปรับ mindset เกี่ยวกับ เรื่องเงินนะคะ อี พี นี้ก็ยังจะอยู่ที่เดิมนะคะ คือการปรับ mindset กับ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ใครที่ฟังแล้วเก็ตบ้างค่ะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องยากเนาะ กับการที่เราจะปรับ mindset เพื่อที่จะดึงดูดเงิน เพื่อที่จะ มีแรงบันดาลใจขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเงิน บางคนก็อาจจะเป็นหนี้ บางคนก็อาจจะ เหมือนว่า หาเงินไม่ทันใช้ หรือบางครั้ง เราก็รู้สึกว่าเราหาได้เยอะนะ แต่ทำไม มันก็ยังไม่พออยู่ดีอะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาค่อยๆปรับ ค่อยๆปลดล็อกไปด้วยกันนะคะ อ่า มันอาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าคุณจะทำจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ คือ เหมือนกับเราไล่ล่าอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เราไล่ล่า เราไล่ตาม อ่า ผีเสื้อ เราเห็นผีเสื้อสวย ที่กำลังตอมดอกไม้ แล้วเราอยากได้ ใช่ไหมคะ พอเราอยากได้ พอเราเข้าไปใกล้ เขากลัวเขาวิ่งหนี เขาบินหนี เขาบินหนีไป ค่ะ เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าอะไรอ่ะ ถ้าเรา ไล่ล่าเกินไป มันเหมือนเป็นการยาก เหมือน เหมือนเคยของหายไหมคะ เคย ไม่ใช่หายอ่ะ คือเราหา มันไม่ได้หาย แต่เราไม่รู้ว่าเราวางไว้ตรงไหน แล้วเราก็หามันไม่เจอ ค่ะ แล้วก็หงุดหงิด ยิ่งหงุดหงิด ยิ่งหาไม่เจอ ใช่ไหมคะ ยิ่งหงุดหงิด ยิ่งแบบ ยิ่งหาไม่เจอก็ยิ่งหงุดหงิดอ่ะ เออ นะ แล้ว อ่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องของ อ่ะ ที่โค้ช อ่ะ คิดได้นะคะ คือโค้ช เมื่อก่อนโค้ชมีแม่ตั้งแต่แกยังไม่เสียนะคะ แม่ อ่า จะชอบมากเวลาที่ลูกๆหาของไม่เจออะ <laughs> แล้วแม่จะเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ แล้วแม่จะบอกว่าหาไม่เจอใช่ไหม เอามายี่สิบบาทเดี๋ยวแม่หาให้ค่ะ อ่ะ โอเค แล้วก็คือหาแล้วหาไม่เจอแล้วก็เริ่มหงุดหงิดละ โอเค เอาไปแม่ยี่สิบบาทแม่หาไป แล้วแม่ก็เป็นคนอารมณ์ดี แกก็ร้องเพลงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง แล้วแกก็ค่อยๆหานะคะ คือแกก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าอยู่ตรงไหน แต่แกก็หาด้วยอารมณ์ดีอะ หาไปร้องเพลงไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเงี้ย แล้วไม่นานอะแกก็หาเจอทั้งที่เราเป็นคนเอาไปวางไว้ แต่เรากลับหาไม่เจอค่ะ แต่ทำไมพอเวลาแม่หา แม่หาด้วยท่าทางที่อารมณ์ดี อ่า หาด้วยท่าทางที่แบบสบายๆ คือแกไม่ได้เกรงไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็ค่อยๆหา ค่อยๆรื้อ ค่อยๆ <laughs> ตามอะไรเงี้ยค่ะ อ่า แล้วสุดท้ายแกก็เจอค่ะ อืม เราก็ต้องจ่ายยี่สิบบาทให้แม่อะไรเงี้ยประจำค่ะ คือประจำเลยนะคะ กับการต้อง จ่ายตังค์ให้แม่เพื่อให้แม่หาของให้ แล้วเป็นคนที่เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ อ่า ใจร้อนนะคะ เป็นคนที่ใจร้อนขี้หงุดหงิดค่ะ ไม่ได้อยู่ในอารมณ์แบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนคือเป็นคนที่นิ่งๆ หน้าหงิก <laughs> หน้าหงิกตลอดค่ะ เออ นะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ไม่เคยมีตังค์ <laughs> หาเงินเก่งค่ะ แต่ไม่เคย อ่า มีเงิน อ่า ที่จะเก็บอะ มีใช้อะ มีใช้ตลอด แต่ว่าไม่มีเงินเก็บ เป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ไม่มีเงินเก็บ เพราะว่าเป็นคนที่ดูแล อ่า คนอื่น ดูแลทุกคน ไม่ใช่แต่คนในครอบครัว ทุกคนที่รู้สึกว่าเขาเดือดร้อนอะ นี่จะไปช่วยหมด โดยที่บางทีก็ลืมไปว่าตัวเองมีอยู่แค่นี้นะ ให้เขาไปแล้ว เราจะใช้อะไร คือไม่คิดตรงนั้น ทุกคนที่เดือดร้อนมา จะช่วยก่อนเลย จะให้ก่อนเลย มีอะไรตรงนั้นก็คือให้หมดค่ะ เป็นคนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ พอถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ เราก็เริ่มมารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเราหาเงินเก่งแล้วทำไม อ่า เราเป็นคนใจดีนะ เราช่วยผู้คน แต่ทำไมเรากลับเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บเลยอะ มีคือหาได้ใช้ไป หาได้ใช้ไป วันหนึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่มีเงินเก็บอะ เพราะว่าอายุเราก็ อ่า เยอะแล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่มีเงินเก็บ แล้ววันหนึ่งอะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานไม่ไหวอะ เราจะต้องไปเป็นภาระคนอื่นเหรอ เพราะว่าเราไม่มีเงินเก็บใช่ไหมค่ะ แต่คุณรู้ไหมว่ากว่าโค้ชจะมาปลดล็อกตัวเองได้ โค้ชต้องเจออะไรหลายๆอย่าง เหมือนที่หลายๆคนบอกว่าคนที่ อ่า เจอแรงกดแรงดึงดูด หรือคนที่ อ่า ที่ อ่า เข้ามาในกฎแรงดึงดูดอะไรเงี้ยค่ะ คือคนที่สิ้นหวัง หรือคนที่แบบมีความทุกข์แบบที่สุดอะค่ะ แล้วถึงมาจุดๆนี้ได้เหมือนคนที่มีความทุกข์แล้วไปปฏิบัติธรรม แล้วหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ อ่า การอยู่กับกฎแรงดึงดูดก็คือกฎแรงกฎธรรมชาติ กฎแห่งความเป็นจริง กฎแห่งอยู่กับปัจจุบันขณะยังไงให้มีความสุขค่ะ มันเหมือนกับการที่เราไปปฏิบัติธรรม และโค้ชก็คิดว่าทุกคน อ่า ใช้กฎแรงดึงดูดในทุกๆวัน แต่แค่ไม่รู้ว่ากำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ และก็ใช้แบบไม่ถูกวิธีนะคะ อ่า เรามาค่อยๆที่จะปลดล็อกเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ อ่ะโค้ชจะเอาแบบ เบสิกจากที่คุณไม่รู้อะไรเลย คุณก็จะได้รู้ค่ะ ค่อยๆไปอาจจะอ่ะโค้ชอาจจะเป็นมือใหม่ในการออกมาทำคลิปนะคะ อาจจะไม่ work อาจจะฟังสับสน ก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ อืม แต่ว่าสิ่งที่เอาออกมาพูด เอาออกมา อ่า แบ่ง แบ่งปันบอกต่อ ก็คือสิ่งที่โค้ชเจอมากับตัวเอง พบมากับตัวเอง และก็ได้ผลกับตัวเองด้วยค่ะ มีหลายๆครั้งที่โค้ชแบบติดไม่มีเงินสักบาท จุดๆนั้นก็มีนะคะ ทำงานก็จริงค่ะ แต่บางวันก็คือเราต้องมีค่าใช้จ่าย แล้ว บางวันก็ไม่มีใช่ไหม หลายๆคนอาจจะเจอภาวะนี้ใช่ไหมคะ คือหาไม่ทัน ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนละ เอาตรงไหนก็ อ่า ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณเชื่อไหม เมื่อก่อนก็คือแบบจะนั่งแบบ อ่า เป็นทุกข์อะ นั่งแบบจะ คือนั่งแบบจะหาตรงไหน จะเอาตรงไหน จะกินอะไรอะไรเงี้ยค่ะ คือเราจะคิดใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ก็คือสบายๆค่ะ ถ้าคุณมาถึงจุดจุดหนึ่ง คุณจะรู้ว่า เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาของเราอะ ทุกอย่างมันก็จะมาแบบสบายๆอะค่ะ นะคะ คือยังไงอะ คือโค้ชอาจจะอธิบายไม่ค่อยถูกนะคะ คือปรากฏแรงดึงดูดเป็นกฎที่คือความเชื่อใจ เชื่อใจในจักรวาล อ่ะ ตอนนี้คุณอาจจะ อ่ะ ยังไม่ลงลึกไปขนาดนั้นนะคะ เชื่อใจในจักรวาล สิ่งที่คุณร้องขอ เชื่อใจและให้คุณเบาใจอ่ะ คือการเบาใจก็คือไม่ ไม่คิด ไม่คิดแต่จะหาตรงไหน จะหาตรงไหนนะ คือเบาใจว่ายังไงเงินก็มาให้คุณทันได้ใช้ค่ะ คือโค้ชอะเป็นคนหนึ่งที่จะกังวลค่ะ พอไม่มีเงินในมือจะเป็นคนที่ขี้กังวลมาก แล้ววันหนึ่งอะค่ะ โค้ชก็ไม่รู้จะกังวลทำไมคิดนะคะ คือมันกังวลมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาใช่ไหม พอเรากังวลมันไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะ โค้ชก็เลยแบบนั่งแบบ อ่า จะว่านั่งปลงก็ว่าได้นะคะ คือเรานั่งแบบ คือโค้ชอะ คือ อ่า เอาแบบนี้ดีกว่า อ่ะ กฎแรงดึงดูดอะ คือเราจะต้องทำสมาธิจูนจิตกับจักรวาลใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ โค้ชก็ทำ อ่า ทุกครั้งที่โค้ชจะมีเวลาโค้ชจะทำตลอด คือโค้ชจะจูนตัวเอง ตัวเองจะตลอด ทำสมาธิคือ อ่า ก่อนนอนเช้านะคะ แล้วก็ตอนกลางวันตอนไหนที่ว่าง เพราะว่าการทำสมาธิแบบลืมตา ทุกวันเนี้ย อ่า ทุกคนก็จะเริ่มรู้จักสมาธิแบบลืมตาใช่ไหมคะ มาเราสามารถที่จะมีสมาธิได้ในขณะที่เราทำงาน ในขณะที่เราเดินตลาด ในขณะที่เรา อ่า ทำกิจกรรมอยู่อะ เราก็สามารถที่จะทำสมาธิได้ เราสามารถที่จะจูนกับตัวเองได้ค่ะ นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นค่ะ แล้วตอนนั้นโค้ชก็รู้สึกว่าโค้ช อ่า โค้ชไม่มีเงินเลย โค้ชเลิกกับแฟน อ่ะ เลิกกับแฟนเมื่อประมาณ อ่า สองปีที่แล้วได้นะคะ โค้ชเลิกกับแฟน โค้ชไม่มีเงินเลย โค้ชออกมาจากบ้านแบบ โค้ชไม่มีเงินเลยค่ะ อ่า คือด้วยความที่หยิ่งทะนง <laughs> ไม่มีเงินเลยค่ะ ออกมาบ้านก็ต้องเช่า ตอนนั้นคือไม่รู้จะทำยังไง เป็นทุกข์มาก คือขอยืมกับคนที่รู้จัก ขอยืมกับใครก็คือไม่ได้ ตอนนั้นไม่ได้คือใจเป็นทุกข์ ใจกระวนกระวาย ใจคือไม่ได้แล้วฉันจะอยู่ยังไง ฉันจะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ โค้ชก็พยายาม อ่า นั่งสมาธิจูนกับตัวเอง แล้วก็วางใจ วางใจคืออะไรจะเกิดก็เกิดนะคะ ถ้าณตรงนั้น คือถ้าไม่มีค่าเช่าบ้าน เราก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วตอนนั้น เพราะว่าช่วงนั้นเป็นมันโควิดด้วยใช่ไหมคะ เราจะกลับบ้านที่เชียงใหม่ก็รู้สึกว่า อ่า กลับลำบากแล้วไม่มีเงินด้วยค่ะ ณ ตอนนั้นคือ โค้ชจะทำสมาธิตลอดเวลา โค้ชจะไม่ฟัง อ่า เรื่องลบเลย โค้ชจะไม่ดูละคร โค้ชจะไม่เสพละคร โค้ชจะไม่เสพข่าวดราม่า จะฟังตอนนั้นจะฟังเพลงก็คือ Canon นะคะ จะ จะเปิด Canon หรือไม่ก็ อ่า ดนตรีแบบ อ่า ให้สมาธิอะค่ะ ดนตรีแบบสปาอะไรบางอย่างค่ะ คือฟังเบาๆ พอให้เราได้ผ่อนคลาย คือตอนนั้นเครียดมาก เครียดมากคือฉันไม่รู้จะไปหาตรงไหนนะคะ แต่ตอนนั้นก็คือยังเปิดร้านขายของชำ แต่ก็ อ่ะ มันไม่มีกระจิตกระใจที่จะเปิดร้านนะคะ เราก็ยังกิน พอได้กินอาหารที่เราขายใช่ไหมคะ ถึงเราจะไม่ได้ไม่มีเงินเข้ามา แต่เราก็ยังมีของที่เรากินได้ คือของที่เราขายในร้านค่ะ ตอนนั้นคือขายของชำด้วย เล็กๆนะคะ อ่า พอเลิกกับแฟนยอมรับเลยว่าตอนนั้นคือ แล้วลูกเรียนด้วย ลูกเรียน ลูกเข้า อ่า มหาลัยปีหนึ่ง ค่ะ ลูกสาวเข้ามหาลัยปีหนึ่ง คือต้องใช้เงินด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห ตอนนั้นคือแบบโค้ชผ่านมาได้แบบ ก็รู้สึกว่ามันที่สุดเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ผ่านมาได้ด้วย อ่า คำว่าสมาธิ หรือคำว่าปล่อยวาง หรือคำว่าจักรวาล กฎจักรวาล จักรวาลร้องขอ เราร้องขอต่อจักรวาล แต่เราร้องขอแบบไม่ได้ขาด ไม่ได้แบบว่า สาธุอะไรเงี้ย <laughs> สาธุพ่อจ๋าส่งเงินมาให้ลูกหน่อยอะไรคือมันไม่ได้แบบคือ อ่ะ เราจะ เราจะรู้เองค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการตอนนั้นณตอนนั้นคืออะไร แล้วเชื่อไหม ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ค่ะตอนนั้นคือโค้ช อ่าโค้ชขอยืมเงินอ่า เพื่อนในแบรนด์ตอนนั้นขายออนไลน์ด้วยแต่ไม่โค้ชเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบขายของออนไลน์ไงคะ อ่าตอนนั้นแอนตี้กับออนไลน์อยู่ก็เลยตอนนั้นน้องเขาก็บอกว่า เขาไม่มีนะแต่เขาก็โอนมาให้สองร้อยพี่มีเงินกินข้าวไหมน้องเขาโอนมาให้สองร้อยใช่ไหมคะ คือก็ขอบคุณมากตอนนั้นคือไม่มีจริงๆ <laughs> คือสองร้อยนี่คือแบบต่อชีวิตได้เยอะมากค่ะ ก็พยายามประหยัดใช้มากเนาะแล้วเชื่อไหม อ่าน้องเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็มีวิธีว่าพี่ อ่าวางใจนะ วางใจนะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลพ่อจักรวาลเขาไม่ทิ้งคนดีหรอกอะไรเงี้ย พี่พยายามจูนกับอ่าพ่อจ๋านะจูนกับจักรวาลนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ะตอนนั้นโค้ชก็บอกคือโค้ชไม่เปิดร้านโค้ชปิดร้านแล้วโค้ชก็ จูนตัวเองตลอด แล้วตอนนั้นคือ คือถ้ามีเงินอะคิดอย่างเดียวว่าจะกลับเชียงใหม่นะคะกลับไปหาพ่อที่เชียงใหม่ แต่ แปลกมากอยู่ๆเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะ นะ เขาโอนเงินเข้าบัญชีมาให้อะค่ะ คือมันช็อกมาก <laughs> คือไม่ได้ขอไม่ได้อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าตอนพอเรามีแฟนอะเราก็เลิกติดต่อกับเพื่อนคนนี้ไปเลยนะคะเราไม่ค่อยจะติดต่อกับใครเรารู้สึกว่า เราให้เวลากับแฟนเราให้เวลากับงาน ทำงานกลับบ้านอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้ว พอเราเกิดแบบเนี้ยเราจะไปอ่าพูดกับเขาด้วยความที่เราก็ รู้สึกอายด้วยนะคะว่าเราจะต้องไปอ่ายืมเงินกับเขาทั้งที่เราก็ไม่ได้คุยกับเขานานแล้วอะไรเงี้ยทำไมเราไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วอะไรเงี้ย เชื่อไหม อยู่ๆเขาก็โอนเงินเข้ามาให้ตอนนั้นน่าจะ แปดพัน คือแบบ ดีใจมาก แปดพัน หรือหมื่น หมื่นแปดจำไม่ได้ <laughs> แต่คือแบบกรี๊ดมากเลยอะค่ะ คือกรี๊ดมากอะคือไม่ได้คิดแต่คิดนะ คิดในใจว่าเฮ้ย เราจะไป อ่าขอยืมเขา เขาจะให้เราไหมอะไรเงี้ย คือคิดในใจ แต่ ก็ไม่กล้าที่จะ อ่า พูดออกไปนะคะ แต่สุดท้ายคือเขาก็อยู่ๆเขาก็โอนมาให้ เพราะว่าเขาเคยให้เรามาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบ อ่า สี่ห้าเดือนเขาจะโอนมาให้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนว่าเขาก็ดูแลเรามา อ่า หลายๆมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาก็ไม่เคยที่จะอะไรแต่บางทีถ้าเขาให้เขาก็ไม่เคยถามเราอยู่แล้วว่าเราต้องการไหมอะไรคือเขาจะให้เขาก็โอนเข้ามาเลยเงี้ยแต่ตอนนั้นคือเขาก็ขาดการติดต่อกันไป นานมากเป็นปีสองปีอะค่ะ คือเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย คืออาจจะทักกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้คุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย ค่ะ ทีนี้ คือ มันกรี๊ดมากตรงเนี้ย ก็คือแบบเราอะดิ่งสุดแล้วอะ ชีวิตเราคิดว่าตอนนั้นเราดิ่งสุดแล้วอะค่ะ แล้วอยู่ๆอะ ก็มีเงินก้อนมาให้เรา แล้วก็ ได้หายใจ ได้หายใจอีกรอบหนึ่งอะค่ะ ค่ะ คือโค้ชอาจจะคิดว่าเมื่อก่อนอะ เงินหาง่ายแล้วรู้สึกว่า เราจะไม่เห็นค่าเขาจริงๆ แล้วเชื่อไหม จากนั้นมาโค้ชจะขอบคุณเงินมาตลอด ขอบคุณเงินมาตลอด ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ฉันคือคนโชคดี ฉันคือ อ่า พลังงานดีๆค่ะ จะเอาพลังงานดีๆให้ตัวเองตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งหลับ จะพยายามที่จะเอาพลังงานลบเข้าตัวเองน้อยมาก คือแทบจะไม่มีพลังงาน แต่ถามว่ามีไหม มันจะมีค่ะ ไม่มีใครที่ อ่า มีความสุขได้ทั้งวัน คืออาจจะมีนะ แต่ทุกคนจะต้องมีปัญหาใช่ไหมคะ มีปัญหาหรือความท้าทายเข้ามาในระหว่างวันนะคะ มันอาจจะมีเรื่องจุกจิกมาให้เราแบบ อ่า เสียสมาธิค่ะ แต่เราก็พยายามที่จะ อ่ะ กลับมาให้ไวนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ ไม่ อ่า ไปทางด้านลบอะค่ะ คุณเชื่อไหม ถ้าวันไหนที่คุณสามารถที่จะ อ่ะ ประคอง อ่า ไม่ใช่ประคองสิ <laughs> วันไหนที่คุณสามารถที่จะมีพลังงานด้านบวกได้ทั้งวันอะ วันนั้นคุณเชื่อไหม มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความโชคดีที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ มีแต่ความโชคดีเข้ามาหาเราตลอดทั้งวันอะ คุณลองที่จะมีพลังงาน อ่ะ สมัยที่เราเริ่มเรียนกฎแรงดึงดูดใหม่ๆนะคะ อืม หรือใครจะเอาสูตรนี้ไปทำก็ได้นะคะ มีหนังยางไหมคะ หนังยาง หนังยางที่ อ่า เส้นใหญ่ๆรัดแกงก็ได้ หรือว่าเส้นเล็กเราเอามาพันที่นิ้วก็ได้นะคะ แล้วเวลาที่เราคิดลบอะค่ะ หรือว่าเรามีพลังงานด้านลบ หรือเราไม่ว่าลบกับตัวเอง ลบให้เพื่อน ลบให้คนรอบข้าง หรืออะไรเกี่ยวกับสิ่งของอะไรก็ช่าง ให้คุณเอายางดีดตัวเองเพื่อที่ อ่า สติเราจะได้กลับมาค่ะ เพื่อที่เราจะได้ อ๋อ เราไปด้านลบอีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราได้ดีดตัวมาทางด้านบวกอะค่ะ ให้เราคิดบวก ให้เราคิดดี ให้เรา อ่า มีความสุขค่ะ แต่โค้ชจะเป็นคนที่คิดลบน้อย แต่โค้ชจะไม่ลบให้คนอื่นนะ โค้ชจะลบให้กับตัวเอง กับคนอื่นโค้ชอภัยให้ได้หมดเลย ใครทำอะไรกับโค้ช โค้ชอภัยให้ได้หมดค่ะ แต่กับตัวเอง โค้ชกลับเป็นคนที่ไม่ยอมให้อภัยตัวเองอะ ให้อภัยตัวเองไม่เป็น ทั้งที่ให้อภัยคนอื่นได้แบบสารพัดเลย ใครทำอะไรแบบร้ายแรงกับเราอะไรเงี้ย เพื่อนหักหลัง เพื่อนแทงข้างหลังอะไร โค้ชเจอมาหมดค่ะ แต่โค้ชให้อภัยเขาหมด โค้ชไม่โกรธ แต่กับตัวเอง กลับคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ให้ค่าคนอื่นมากกว่าให้ค่าตัวเอง ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราให้อภัยคนอื่นได้แล้วอะ เราจงหันกลับมาให้อภัยตัวเองนะคะทุกคน ตัวเราอะ เราจะโกรธใครทั้งเมืองทั้งโลกใบนี้ก็ช่าง แต่มีคนหนึ่งที่คุณไม่ควรโกรธก็คือตัวเราเองค่ะ อ่า เคยมีคนพูดว่ารักตัวเองให้เป็น เมื่อก่อนโค้ชไม่ใช่คนรักตัวเอง โค้ชอภัยให้คนอื่นได้หมด แต่โค้ชไม่เคยอภัยให้ตัวเอง โค้ชคิดว่าตัวเองไม่มีค่า โค้ชคิดว่าตัวเอง อ่า กดตัวเองอ่ะ กดตัวเองต่ำ แต่ยกคนอื่นอ่ะ ยกคนอื่นไว้สูงอ่ะ นะคะ เป็นคนที่ไม่มีเพื่อน ยิ่งพอมีเพื่อนเข้ามาเนี่ย โค้ชจะยกเพื่อนแบบที่สุดอ่ะ โค้ชจะรักเพื่อนมาก โค้ชจะให้เพื่อนแบบเต็มร้อยอ่ะ อืม นะ เพื่อนทำอะไรถูกหมด เพื่อนให้ทำอะไรทำหมด เชื่อไหมคะว่าเป็นคนที่ อืม เหมือนว่าตัวเองต่ำต้อย <laughs> คิดว่าตัวเองต่ำต้อยอ่ะ โค้ชคิดได้ยังไง ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ อ่ะ นะคะ <laughs> เราเนี่ยคือปรับ mindset หลายๆอย่าง ปรับแม้กระทั่งตัวเอง กับเรื่องเงินเหมือนกัน กับตัวเองเหมือนกัน อันดับแรกอ่ะ เราต้องปรับ mindset เกี่ยวกับตัวเราเองก่อน เราต้องให้อภัยตัวเราให้ได้ก่อน อภัยให้ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรผิดพลาดมาเท่าไหร่ จงอภัยให้ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อภัยตัวเองให้ได้ รักตัวเองให้ได้ ผู้หญิงคนเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ยนะคะ คือคนที่อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะร้องไห้ ไม่ว่าเราจะหัวเราะ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น เชื่อไหม คนคนเดียวอะที่อยู่กับเราตลอดเวลา คือตัวเราค่ะ คือตัวเราค่ะ ที่อยู่กับเราตลอดเวลานะคะ ไม่มีใครที่มาอยู่กับคุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนคนคนนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อภัยให้ตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรผิดพลาดร้ายแรง แต่คุณจงอภัยให้ตัวเอง อภัยให้ตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีอะไรติดค้างนะคะ ไม่ว่าใครจะว่าคุณยังไง ไม่ว่าใครจะว่าคุณเลวร้ายอะไรยังไงอะค่ะ คุณเชื่อไหม เขาไม่ได้อยู่กับคุณ เขาไม่ได้เป็นคุณ เขาไม่รู้หรอก เขาไม่รู้ว่าคุณเจอปัญหาอะไร ทำไมคุณต้องแก้ปัญหาตรงนั้นจุดนั้นแบบนั้น ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ มีแต่ตัวคุณเท่านั้นค่ะที่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะให้อ่านิยามคุณยังไง ไม่ว่าใครจะมาอ่าว่าคุณยังไง คุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจงเชื่อตัวเอง เพราะมีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่รู้ว่าคุณทำอะไร เพราะมีแต่ตัวคุณเท่านั้น ตัวเราเท่านั้นที่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเพื่ออะไรและเพื่อใครนะคะ ไม่มีใครไม่เคยทำผิด ไม่มีใครในโลกใบนี้ไม่เคยทำผิด และก็ไม่มีใครที่ ไม่มีใครบนโลกใบนี้เลวร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีใครบนโลกใบนี้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ ทุกคนมีสองด้านเสมอ ขนาดเหรียญยังมีสองด้านค่ะ มันแล้วแต่ว่าเขาจะมองเราด้านไหนนะคะ คนรักเขาก็จะมองเราด้านดี คนที่เขาไม่ชอบเราเขาก็จะเห็นเรามีอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไร ไม่ว่าใครจะบอกยังไง แต่สุดท้ายก็คือตัวเราอะค่ะ ที่รู้ว่าเราเป็นแบบนั้นไหม ให้คุณมากลับมามองย้อนตัวเองในความเป็นจริงในแบบที่เป็นจริงแบบที่ไม่หลอกตัวเอง คุณจะรู้ได้ยังไงอะว่าตัวเราเป็นยังไง อ่า โดยการที่เราจูนกับตัวเอง นั่งสมาธิหรือว่า อ่า การนั่งนิ่งๆ เพื่อที่จะสำรวจตัวเอง ทุกคนจะเคยนั่งสมาธิใช่ไหมคะ สมาธิอาแบบศาสนาพุทธก็จะพุทโธ โดยการให้เราสังเกตลมหายใจสั้นยาว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ การทำสมาธิมันจะมีหลายแบบมาก หลายรูปแบบมากนะคะ หลายศาสตร์ แล้วแต่ว่าแต่ละศาสตร์แต่ละแบบที่เขาสอนก็คือต้องการให้เราเข้าถึงสมาธิ คือการสงบนิ่งอยู่กับตัวเองให้ได้เร็วที่สุดค่ะ อ่า ถ้าใครต้องการที่จะทำสมาธิตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังโค้ชจะมา อ่า บอกวิธีการทำยังไงที่เราจะ อ่า ปล่อยวางหรือว่าว่างอ่ะ ว่างแบบการทำสมาธิให้ได้เร็วที่สุด การที่เข้าถึง อ่า ความนิ่งได้เร็วที่สุดอะค่ะ นะคะ เพราะบางคนจะนั่งเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะ สามสิบนาที หรือว่าหนึ่งชั่วโมง หรือว่าสี่สิบนาทีอะไรเงี้ย คือบางทีอะเวลาตรงนั้นอะเราอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมาย แต่การที่เราทำสมาธิได้เร็วที่สุด ถึง อ่า การปล่อยวางได้เร็วที่สุดอะ อาจจะห้านาที สิบนาที อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราย่นเวลามา กับการสำรวจตัวเอง กับการอยู่ในสมาธิ กับการจูนตัวเอง คืออ่าในนี่เขาจะเรียกว่าการจูนตัวเองใช่ไหมคะ การจูนตัวเองกับจักรวาล จักรวาลภายในนะคะ บางคนคิดว่าจักรวาลคืออะไร ใช่ไหม อ่ะ นะ โค้ชมาพูดก่อนว่า บางคนจะยังไม่เข้าใจคำว่าจักรวาล จักรวาลคืออะไร จักรวาลอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ คือจักรวาลเนี้ยมันกว้างใหญ่ เราไม่สามารถจะไปถึง เราไม่สามารถที่จะไป อ่า สำรวจจักรวาลบนโลกนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ จักรวาลของเราจะอยู่ภายใน โดยการที่เราสำรวจภายในตัวเอง จักรวาลในตัวของเราเนี่ยค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจูนตัวเองในการที่เราทำสมาธิอะ มันจะช่วยให้เรามีมหาปัญญา หรือเข้าถึงปัญญาได้ง่ายขึ้น อ่า นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน การที่เราใช้กฎแรงดึงดูดได้แบบเห็นผลว่องไว ก็คือการที่เราต้องจูนกับตัวเองค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ อืม นะ <laughs> พอดีคลิปเด้งก็เลยรู้สึกว่า อ่า ตัวเองเริ่มจะงงๆ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาเจอกันอีก อี พี ต่อไปนะคะ